ครับกับสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ได้อยู่กับ Special Force นะครับ กับปืน G สามหก โอ้โหเฮ้ย เจ็ดแม่เซ็ตเต็มด้วย กินน้ำไอเวน ปืนนี้เป็นปืนของยศปีกนกนะครับผมปีกนก แรกๆเลยนะ จะได้ปืนนี้มาเจนหก ก็ รู้สึกเป็นไงมันไม่ใช่เจนทูมันเป็นเจนหนึ่ง ก็ปกติแต่ถ้าเป็นเจนทูมันจะเฟี้ยว โอ้ยที่นี่สูงไป โอ้โหเฮ้ยเอ้ยได้ยินเสียงแล้วแต่หาตัวไม่เจอ ยศนะครับปีกนกวันนี้เพิ่งเลื่อนเมื่อวานนี้เอง ยิงปืนได้มาประมาณสองวันได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่ได้ทำ เพราะผมมัวแต่ทำ เอ็ม สองร้อยอยู่ ไอ้ชมมกชมนายโป้ปะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยไม่โดน หลังมา โอ้โหนี่จะมีเหี้ย วิ่งเสียงหลังเลยวิ่งจะวิ่งเข้าเลย แม่งเองไง อืม มันไม่ถ้ามันเจทูมันจะเฟี้ยวมากเลยนะปืนเนี้ย ยิงสวยเนี่ยยิงปีกนกอะ ไม่ตาย หาลูกไม่เจอยิงไปสุ่มไปงั้นแหละ โอ้โหยิงไม่โดน เห็นเห็นมีแข่งทัวร์นาเมนต์รอบสองนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลงแล้ว รอบที่แล้วผม ผมออกออกจากทีมมาก่อน เฮ้ย แล้วผมอยู่ฮิตอีสปอร์ตไง ผมก็เลยออกมา แยกออกมาเพราะว่าไม่มีเวลาว่างในช่วงนั้น เลยออกทีมมา เรามีจะลงแข่งแล้วเฮ้ย อื้อหือ แล้วนี้ในทีมอะไรก็ต้องตอติดตามครับว่าผมใช้ทีมอะไร อืม มีลูก ถึงทำไมบ้าง ปึ๊บปึ๊บมีใครอยู่ไหมเฮ้ย โอ้โหปืนแม่ง ดีดขึ้นมาข้างบนเลย ผมจะรีวิวเฉพาะซิงเกิลนะทีมผมว่ามองว่าจะถ้าอัดผมจะเล่นไม่ออกอะเด็ก เพราะแปลกๆผมก็ไม่เล่นนานมากนะตั้งแต่ผมเล่นห้าห้าเนี่ย เพราะผมเป็นสายห้าห้าเต็มตัวตอนนี้ เฮ้ย ใครเจออยากใครเอาง่ายถ้าใครจะเจอผมก็เจอได้ในเฉพาะห้านะครับ ซิงเกิลก็ประมาณช่วงทำ quest หรือไม่ก็มีคนเอาตัวผมไปเล่นแค่นั้นแหละ ผมว่ามี เพราะตอนนั้นที่ผมเคยได้ให้พี่ชายผมเล่นไปตัวนี้ ให้เขายืมไปตอนนั้นเขาเขากลับมาเล่น ของเขาหมดก็เลยเอาตัวนี้ให้เขา ตัวนี้เขาเล่นไป ถ้าเจอผมไปแปลกใจว่าเป็นคนละคนเล่น อยู่ก่อนข้างในดีกว่าอยู่ข้างในดีกว่า หืม คิดว่ามันยืนแม่งนั่งยิงมาเลย คิดว่ามันยืน เฮ้ย โอ้ไม่ตายสักตัวไอ้เหี้ยสองตัวไม่ตายเลย What the fuck ไม่ตายสักตัวเลย ถึก นั่นแหละ ไปด้วย นี่ก่อนนะเห็นปะไม่เห็นปะ โอ้เดินหลบ โอ้โหหมดแล้ว นะโกในโกในโก โอ้โห เนี่ยผมเริ่มไม่เห็นใครแล้ววะ พอผมมาถึงแม่งตายหมดแล้วอะ วิ่งมายิงนะ แล้วก็โดดแหละ เฮ้ยหลังมา โอ้โหแม่งเอ้ยเหยียดเคยิงมันเริ่มตามมาผมทันแล้วเนี่ย มันไปไหนกันหมดวะอุ้ย โอ้โหเริ่มละเริ่มละ timing กูเริ่มเฮียแล้ว ไม่เจอใครเลยอะ ที่ไหนกันหมดวะนี่มีคนฟรีปะเฮ้ยมีฟรีก็เอา เฮ้ยนี่นะก็ได้ตัวหนึ่งวะ เกิดมาไม่เจอใครเลย เฮ้ย โอ้โหหวานเลยสัตว์ เฮ้ย โลดสามเลยเมื่อกี้นี้หวานเลย เออต้องอย่างนี้ดิเจออย่างนี้ดิชอบ โอ้โหแม่งคมเจอกูแล้วคมปั๊บเลย เดี๋ยว <laughs> อยู่ข้างหลังมันมันหันมองข้างหน้า โอเคครับก็จบไปเข้ากับเกมเกมเกิดปืนกระบอกนี้ก็ จี สองหกก็แรงใช้ได้อยู่แต่ก็ timing ไม่ดีด้วยเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย